แม้แต่พวกคอมมิวนิสต์ ที่เขาพูดถึงที่บอกว่าผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย วันนี้ไม่น่าเชื่อมีชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธรับงานนี้ไปทำในโซนอีสานที่เคยเป็นแม่ทัพเคยอยู่ในพื้นที่มา ให้เงินไปคนละ500,000 700,000วันนี้มัดจำไว้ก่อนคนละ50,000 20,000 30,000ไปซื้อเสื้อผ้าแถวโรงเกลือมาสวมใส่กันเดินมายังกับผีตายซาก บอกว่ามาปกป้องสถาบันปกป้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ พี่น้องครับ คนที่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงล้มล้างสถาบัน เคยคิดเปลี่ยนรูปแบบรัฐ วันหนึ่งจะกลับตลปัตรบอกว่าจะมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับคนเสื้อแดง เมื่อก่อนพวกเราใส่ผ้าสีเหลืองโพกหัว พวกเราใส่เสื้อเหลืองจนขาดตลาด แต่ไอ้ลิ้มกับจำลองมันฉวยโอกาสเอาเสื้อเหลืองมาทำร้ายพวกเราทำร้ายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง พวกเราจึงต้องหนีสมสารมาหาเสื้อสีใหม่ใส่ และวันนี้คนเสื้อแดงก็ประกาศแล้วว่านี่คือสีแห่งการต่อสู้ สีแดงคือสีแห่งความหวัง สีแดงคือสีที่มีพลัง สีแดงคือสีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั่วโลก สีแดงคือสีที่สุกสว่างในใจกลางจักรวาลนี้ นี่คือสีแห่งการดึงดูด นี่คือสีแห่งแม่เหล็กที่จะดูดทุกคนเข้ามาสู่ที่นี่ พี่น้องที่เคารพ ผมบอกเลยครับ ว่าถ้าผู้ปกครองประเทศนี้ ที่มีอำนาจอย่างแท้จริง ไม่ยอมลดลาวาศอก ไม่ยอมเปิดโอกาสกั้นใจให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งประชาชน ที่บอกว่าประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย แต่เราไม่ควรจะมีคำต่อท้ายว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆ มันควรจะหมดไปจากพจนานุกรม ไม่มีประชาธิปไตยที่ไหนมีแบบไทยๆมีแต่ประชาธิปไตยกับเผด็จการเท่านั้น ในวันข้างหน้าเรามีความหวัง เรามาที่นี่เพราะเราหวัง หวังว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมขอเสนอเลยครับ ว่าถ้าประเทศนี้จะมีสถาบันหลักๆของชาติอยู่ ไม่มีการล่มหายตายจากไปแม้สถาบันใดก็ตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้ฝ่ายอำมาตย์ ฝ่ายประชาธิปัตย์และฝ่ายอื่นๆได้กล่าวหาพวกเราไม่จงรักภักดี จะล้มล้างสถาบันบ้างหมิ่นสถาบันบ้าง นั่นคือความเห็นที่รอการพิสูจน์ ผมเคยเสนอให้พี่น้อง ว่าวันนี้เราต้องสนับสนุนแนวคิดของคณะนิติราษฎร์ที่นำโดยอาจารย์วรเจตน์ นั่นเป็นเพียงความคิดที่ก้าวเพียงขั้นเดียว ถ้าการแก้ปัญหาของชาติมีอยู่10ขั้น การแตะสถาบันนั่นไม่ใช่การแตะนั่นคือการเสนอแก้ปัญหาให้สถาบัน วันนี้ผมอยากบอกพี่น้อง ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นี่เป็นความฝัน เรามาที่นี่เพราะอยากบอกความฝันกับพี่น้อง เราอยู่ด้วยความฝัน เราอยู่ด้วยความหวัง ว่าวันหนึ่งความหวังที่เราหวังไว้จะเกิดความจริง เหมือนกับมนุษย์หวังว่าจะบินได้วันหนึ่งพี่น้องตระกูลไรก็บินให้ดู วันหนึ่งมนุษย์หวังว่าจะไปดาวดวงอื่นได้วันนี้เขาก็สามารถไปเหยียบดวงจันทร์และดาวอังคารได้ วันนี้ประเทศของเราหวังว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแยกพระมหากษัตริย์ออกจากการปกครองอย่างชัดเจน หมวดที่หนึ่งควรจะบอกว่า อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนี้เป็นของประชาชน ประชาชนใช้อำนาจ การบริหารผ่านรัฐบาลใช้อำนาจนิติบัญญัติผ่านรัฐสภา ใช้อำนาจตุลาการผ่านศาล ส่วนพระมหากษัตริย์พระองค์ควรเป็นเพียงพระประมุขของประเทศ ซึ่งควรจะได้รับความเคารพจงรักภักดีถึงที่สุดไม่ควรจะมีใครดึงลงมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง และนี่คือความฝันที่เราต้องฝันและเราจะตามหาความฝัน วันนี้ผมมายืนพูดกับพี่น้อง ตรงกับวันที่ 6 กรกฎาคม 2555 ใกล้วันเกิดของผม ผมเกิดวันที่ 7 กรกฎาคมคือวันพรุ่งนี้ ผมมาบอกกับพี่น้องว่านี่คือของขวัญวันเกิดที่ผมได้มาพูดกับท่าน ว่าเราต้องฝันว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้ให้ชัดเจน อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนี้ บรรพชนของพวกเราได้เปลี่ยนแปลงการปกครองไว้เมื่อ 80 ปีที่แล้ว ท่านเขียนไว้เลย มาตราหนึ่งของรัฐธรรมนูญ ฉบับแรกของประเทศนี้ อำนาจสูงสุดในการปกครอง ของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย และเราจะเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์นั้น เราคือทายาทผู้ที่จะรับมรดกนั้น เราคือทายาทผู้ที่จะรับพินัยกรรมนั้น และเรานี่แหละครับต้องชี้หน้าอกตัวเอง เราจะทำให้เห็นว่าเราคือลูกหลานเราพญาพหล เราคือลูกหลานเรานายปรีดีพนมยงค์ ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศตามหลักการ6ข้อของท่านที่ได้ประกาศไว้เมื่อ 80 ปีที่แล้ว เราจะทำให้สำเร็จในยุคพวกเรา ไม่ว่าปัญหามันจะยิ่งใหญ่ จะยกทะเลทั้งหมดมาขวางหน้าเราก็จะช่วยกันวิทย์ให้มันแห้งไป จะยกภูเขาในโลกนี้ที่สูงที่สุดยอดเอเวอเรสต์มาขวางกั้นเราก็จะกวาดให้มันหลุดออกไปจากเส้นทางของพวกเรา นี่คือภารกิจของพวกเรา อยากให้พี่น้องได้มีคำมั่นสัญญาในใจตัวเอง เราไม่สามารถมองหาใครได้ เราไม่สามารถบอกจะฝากความหวังไว้กับใครได้ เราไม่ควรจะบอกว่าความหวังนี้อยู่กับคุณทักษิณชินวัตร ความหวังนี้อยู่กับพรรคเพื่อไทย อยู่กับนายกยิ่งลักษณ์อยู่กับจตุพรหรือณัฐวุฒิอยู่กับหมอเหวงอาจารย์ธิดาสามีภรรยาคู่นั้น เราจงหวังตัวเองเถอะ ท่านจงส่องกระจกเวลาตื่นนอนเข้าห้องน้ำ และเวลาก่อนนอนจงชี้มาหน้าอกตัวเอง เราต่างหากคือความหวังของคนอื่น เราต่างหากคือความหวังของประเทศนี้ เราต่างหากคือคนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเด้อ ไม่ใช่คนอื่น จงบอกตัวเองทุกค่ำคืน จงบอกตัวเองทุกเช้าของวันใหม่ ว่าเรานี่แหละวะคือความหวังประเทศนี้กูนี่แหละเว้ยคือความหวังประเทศเด้อ อย่าไปฝากความหวังไว้กับคนอื่น จงเชื่อมั่นตัวเอง ถ้าท่านมาใส่เสื้อสีแดงแล้ว อย่าไปหวังว่าคนนั้นจะทำคนนี้จะทำ แล้วเราก็เดินตามเขาเชียงเสี่ยง รอวันที่เขาจะเปลี่ยนแปลงให้เรา แต่จงเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรานี่แหละคือแม่เหล็กก้อนหนึ่ง ที่จะดูดเหล็กต่างๆมาสู่ก้อนเหล็กให้มันใหญ่ขึ้นโตขึ้น เรานี่แหละที่จะดึงดูดพี่น้องเราที่กำลังขับรถ กำลังธุรกิจกำลังทำโน่นทำนี่อยู่หรือฝ่ายอื่นที่ปะทะกันแล้วแยกออกจากกัน ให้เขาพ่ายแพ้ต่อความต้องการที่บริสุทธิ์ ให้เขาพ่ายแพ้ต่อเจตนารมณ์ที่จริงใจของพวกเรา ให้เขาพ่ายแพ้ต่อการเสียสละของพวกท่านทั้งหลาย ที่ได้มาทำหน้าที่ในฐานะทายาทของเราบรรพบุรุษเราบิดาผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ80 ปีที่แล้วนั่นคือพญาพหลและพรรคพวกของท่าน เรามาที่นี่เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระเจ้าตากสินมหาราช ที่พระองค์ท่านได้เสียสละตลอด15 ปีอยู่บนหลังม้าตลอดเพื่อกอบกู้ประเทศนี้ปกป้องประเทศนี้แทบไม่มีเวลาเสวยสุข เหมือนกับคนเสื้อแดง เรายืนอยู่ท่ามกลางคมหอกคมดาบ ยืนอยู่ท่ามกลางความไม่ปลอดภัยอาจจะถูกทำร้ายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะศัตรูของเรายิ่งใหญ่ แต่พี่น้องที่เคารพ ท่ามกลางความน่ากลัวความไม่มั่นคง มีความโชคดีเกิดขึ้นครับ ความโชคดีคือว่า แม้เราตัวเล็กนิดเดียว อาจจะเป็นมดตัวเล็กๆแต่เราจะล้มพญาช้างสารให้โด แม้เราจะเป็นตัวเล็กๆเราจะล้มสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้ดู เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยมือและแขนสองข้างพวกเราเอง นี่คือสิ่งที่เราต้องสวดท่อง เรามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อต้องการพบกันเจอกันเห็นหน้ากันแล้วจากกันไป เรามาที่นี่เพื่อให้คำมั่นสัญญาว่าประเทศนี้จะถูกเปลี่ยนแปลงด้วยมือเราเอง เราจะใช้มือของเราเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ เราจะเขียนประเทศนี้ใหม่ เราจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยมือเราเอง เราไม่ใช่เพียงคนในประวัติศาสตร์ แต่เราจะเขียนประวัติศาสตร์ด้วยมือเราเอง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเราในยุคนี้จะถูกเขียนโดยพวกเรา เราจะไม่สยบยอมต่อความที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าใครไอ้ที่ไหน เราจะบอกกับพี่น้อง พูดคุยกันต่อไป เราคือเจ้าของประเทศนี้ เราถือหุ้นประเทศนี้คนละหนึ่งหุ้น เรามีส่วนได้เสียในประเทศนี้ เราคือเจ้าของอำนาจของประเทศนี้ ประเทศนี้ไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของกลุ่มอำมาตย์ไม่ใช่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งโว้ย มันเป็นของพวกเรา เราอย่านิ่งดูดาย เราอย่าปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม ผมมีความหวัง ผมมาที่นี่ผมเห็นความหวัง ผมเห็นกองอำนวยการของแดงธนบุรี15 เขต ผมมาที่นี่ผมเห็นกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลที่นำโดยอาจารย์หวานกับคุณไม้หนึ่ง ผมมาที่นี่ผมเห็นคนที่เป็นอากงสองท่านยังใส่โซ่ตรวน ผมมาที่นี่ผมเห็นภรรยาอาจารย์ของผม พี่น้อย เป็นภรรยาของอาจารย์สุรชัย ผมมาที่นี่ผมเห็นญาติมิตรมากมายที่มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นี่คือเครือข่ายของการต่อสู้ แต่เราไม่ต้องการสร้างสุสานที่กว้างใหญ่แล้วก็มีป้ายคนปักยาวเหยียด สะดุดีกัน สุดลูกหูลูกตาเราจึงได้อดทนมาพูดคุยเรื่องพวกนี้ มาบอกกล่าวเรื่องรายการต่อสู้ ยกระดับความคิดขึ้นไป ครูบาอาจารย์ที่ไหนนำเสนอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างกลุ่มนิติราษฎร์อาจารย์วรเจตน์กับพวกท่านเราต้องให้การสนับสนุนเราต้องส่งเสริมแม้สิ้นสุดมันยังมองไม่เห็น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องช่วยกันมองเห็นลู่ทางใหม่ๆมองหาแสงสว่างใหม่ๆที่ถูกจุดขึ้นมองหาดาวดวงใหม่ที่ส่งประกายให้พวกเราได้มองเห็น และพวกเราก็พร้อมจะชี้ทาง บอกว่านี่คือวิถีทาง นี่คือช่องทางที่พวกเราต้องให้การสนับสนุนไม่ปล่อยให้พวกเขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย แม้วันนี้พี่น้องฝั่งธนอาจมายังไม่ถึงครึ่งอนุสาวรีย์ แต่วันข้างหน้าเราจะเห็นว่าการแสดงออกถึงความเป็นจริงที่เป็นสัจจะวิวัฒนาการพวกเราจะเป็นมือที่ร่วมเป็นหุ้นส่วนในการหมุนการเปลี่ยนแปลงหมุนกงล้อการเปลี่ยนแปลงหมุนการเปลี่ยนแปลงของประเทศให้เกิดขึ้นในยุคพวกเรา พี่น้องครับ นี่คือเวทีที่มีความหลากหลาย เราได้ฟังดนตรีที่ใส่เนื้อหา เราได้ฟังเรื่องราวของการเล่าขานประกอบบทเพลงของคุณดา เราได้ฟังเรื่องราวของทนายความ เราได้ฟังเรื่องราวของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาล นี่คือต้นอ่อนที่กระจายออกไปทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นป่าไม้ที่กว้างใหญ่ไพศาลต้นไม้ต้นเดียวแม้จะสูงใหญ่ไม่สามารถเป็นป่าไม้ได้ เหมือนกับมีเพียงนปช.โดเดไม่สามารถที่จะต้านทานอะไรได้เมื่อเวลาพวกเขาเข้าคุกพวกเราก็เหมือนกับหัวใจแหลกสลาย แต่วันนี้มีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเกิดขึ้นมากมาย นี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องช่วยกันรดน้ำพรวนดิน ให้องค์กรเล็กๆพวกนี้ได้เติบโตได้ฝึกฝนที่จะถือธงนำในการต่อสู้ วันหนึ่งเราอาจจะมาร่วมเฉลิมฉลองกัน ว่าพวกเรานี้เป็นคนที่ถูกเลือกแล้ว ท่านทั้งหลายได้ถูกเลือกให้มาทำหน้าที่นี้ ทำไมคนในประเทศนี้ ในย่านนี้จึงมารวมตัวกันในวันที่ 6 เพียงแค่นี้ ท่านจงภาคภูมิใจเถอะว่าพวกท่านได้ถูกเลือกแล้ว ให้มาทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สุดครับ นี่คือภารกิจที่เป็นเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีขายในห้างซุปเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีขายในแมคโครโลตัสคาฟูเดอะมอลล์เซ็นทรัลเซเว่นอีเลฟเว่นแต่มันมีที่นี่ครับ ท่านจงตักตวงเอาเรื่องราวนี้เป็นเกียรติยศที่จะเล่าขานกันไม่จบสิ้น ผมจึงอยากบอกกับพี่น้องในช่วงสุดท้ายก่อนจะจากกัน นี่เป็นสิ่งที่ต้องสวดท่องเหมือนกับพระสวดมนต์ขึ้นต้นนะโมตัสสะลงท้ายต้องภวตุสัพ บอกให้พี่น้อง เป็นข่าวดี การต่อสู้ของพวกเรา เราต่อสู้เพื่อรอวันชนะแต่พวกอมาตย์มันต่อสู้เพื่อรอวันพ่ายแพ้วันนี้คุยกันแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ้าวโฆษกอยู่ไหน